ได้พระมาสามองค์นั้นก็เอามา ดูกันนะครับซึ่งเป็นพระ ที่ เป็นวังหน้า บางท่านก็ว่าพระวังหน้านั้นก็พิธีใหญ่อลังการเหมือนกันแล้วก็ เป็นพระนี้เป็นพระเรืองแสงนะครับ ซึ่งผมนั้นก็ได้ถามผู้รู้หลายท่านนะครับผู้รู้หลายท่านนั้นก็ให้คำตอบนั้นแตกต่างกันไปแต่ละท่านนะครับแต่ละท่านก็บอกว่า อาจจะผสมหินเรืองแสงนะครับบางท่านก็บอกว่า เป็น เล่ เหล็กไหลนะครับสิ่งนี้ก็ ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็ได้ศึกษา หาประสบการณ์นะครับเพราะว่าเป็นพระเรืองแสงนั้นก็ พบน้อยมากนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่นี่ก็จะชัดเจนจะสวยงามนะครับองค์นี้ก็จะเข้ากล้องให้กันดูนะครับเผื่อทุกท่านนั้น ไปเจอที่ไหนมา อาจจะมีความรู้ดีๆนั้นก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนั้นก็ได้เจอพระนี้มาสามองค์นั้นก็เอามาพิสูจน์นะครับแล้วก็เอามา พิจารณาศึกษาร่วมกันนะครับในการดูพระแต่ละครั้งแต่ละอย่างไปนะครับเพราะว่า บางท่านก็อาจจะมีความรู้มากมายนะครับ ก็ให้คำตอบได้นะครับ ผมนั้นคือหนึ่งเอามาให้ทุกท่านดูนั้นคือจะได้รู้ว่าพระเรืองแสงของสมเด็จพุทธจารย์โตนั้น ก็อาจจะมีจริงนะครับ เพราะว่า บางท่านบอกว่าพระเรืองแสงนั้นท่านอายุถึงมีเรืองแสงครับก็ ต่างคนก็พูดไปคนละแนวทางนะครับคนละอย่างนะครับแต่ผมนั้นก็ อยากเอามาให้ทุกท่านนั้นดูกันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นพระที่ แสวงหาสะสมกันก็เป็นไปได้นะครับพระนี้ก็ มีเรืองแสงครับ ด้านหลังนั้นก็บางท่านนั้นก็ บอกว่า เป็น เล่นะครับเล่เหล็กไหลนะครับอยู่ ด้านหลังของพระด้านหลังนี้จะมองได้เห็นชัดเจนครับบางท่านก็ว่าเล่เหล็กไหลครับบางท่านก็บอกว่า หินเรืองแสงนะครับสองเม็ดนี้ก็บอกว่าทองบวบบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งดีๆนะครับที่ถามผู้รู้ผู้รู้ก็ให้คำตอบยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็มาดูชมกันนะครับพระองค์นี้นั้นซึ่งจะเป็นพระ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับองค์ต่อไปก็จะเอามาให้ดูกันนะครับองค์ต่อไป องค์นี้ทุกท่านก็ดูนะครับ ดูทรงพระพิมพ์พระเผื่อทุกท่านนั้นได้เจอที่ไหนก็ได้แสวงหากันนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระ ปกโพนะครับซึ่งงดงามอีกองค์หนึ่งนะครับก็เห็นหูนั้น ชัดเจนเลยนะครับโกโปองค์นี้มองจะเห็นชัดเจนหูฝั่งนี้จะเห็นชัดเจนมากหูฝั่งนี้จะเหลียวเล็กนะครับ ดูนะครับดูทรงพระแล้วก็ดูฐานพระพิมพ์พระนะครับจุดที่สำคัญนั้นคือหนึ่งว่าดู ที่เนื้อของพระนะครับเนื้อของพระนั้นก็เก่าจริงนะครับ เป็นปกโพที่สวยงดงาม พระนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะครับรูปทรงพระนะครับ ครับพระองค์นี้ก็เอามาให้ดูกันศึกษาร่วมกันนะครับ ก็ ถามผู้รู้ผู้รู้ก็ให้คำตอบมาก็ผมก็เอามาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าผมนั้นเพิ่งเคยพบเจอพระเรืองแสงนะครับ เป็นที่พระงดงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็เหมือนจะมีทองบวบอยู่สามเม็ดนะครับนี่ครับ ก็ เห็นชัดเจนกันนะครับ สององค์แล้ว ก็มาดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์ที่สามนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนั้น จะมี ซุ้มนะครับแล้วก็พระนั้น จะอยู่บนขาโต๊ะขาสิงนะครับเขาเรียก ขาสิงนะครับเห็นไหมครับขาสิงด้านบนนั้นจะเล็ก ขาสิงด้านล่างจะใหญ่นะครับกว้างใหญ่นะครับ ก็จะเหมือนจะมีพระอยู่ด้านข้างนะครับ นะครับ นี้ ก็ งดงามอีกองค์หนึ่งนะครับก็ น่าสะสมกันนะครับเพราะว่า ข้อมูลนั้นอาจจะมาเล่าสู่กันฟังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยัง ไม่เจอผู้รู้จริงๆนะครับผู้รู้จริงๆเขาคงจะให้คำตอบได้นะครับวันนี้ก็มาดูพระกันชมกันนะครับว่า พระนั้นน่าเก็บสะสมจริงๆนะครับ นี่ครับ ส่งดูให้เห็นด้านหลังกัน ด้านหลังบางท่านก็บอกว่าเล่เหล็กไหล บางท่านก็บอกว่าหินเรืองแสงนะครับบางท่านแล้วก็ที่เป็นเม็ดๆบางท่านก็บอกว่าทองบวกนะครับสิ่งนี้ก็เอามาพิจารณาศึกษานะครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นก็อยู่กับ ทุกท่านจะ ไขว่คว้าหาประสบการณ์นะครับผมก็ได้ความรู้มากับผู้รู้เล็กๆน้อยๆก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ